ตอนนี้เพิ่งออกมาจากโรงหนังสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็รีบมา ทำรีวิวนะครับสำหรับภาพยนตร์ ที่โอ้โห ทุกคนรอคอยนะครับ เด็กยุค 80 90 นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเด็กหนวดแล้วนะครับสำหรับ The Super Mario Bros. Movie ก็เรื่องนี้นะครับ หลายๆคนที่โตมากับมาริโอก็จริงๆแทบไม่ต้องอธิบายเลยนะครับ เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ คู่พี่น้องนะครับมาริโอกับลุยจินะครับ ซึ่งสองคนนี้เนี่ย ทำหน้าที่เป็น plumber นะครับ ก็คือเป็นช่างประปานะครับ ซ่อมท่ออะไรเงี้ยทำเกี่ยวกับ พวกที่เกี่ยวกับประปาทั้งหลายนะครับเขาก็เพิ่งจะเริ่ม business แล้ว setup ของเรื่องเนี่ยมันอยู่ในโลกปัจจุบันนะครับ คือโลกที่เป็นแบบโลกมนุษย์นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับทำให้ทั้งคู่เนี่ยถูกดึงเข้าไปในโลกของซูเปอร์มาริโอนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าโลกอะไรนะ ทีนี้เนี่ยก็ไปเจอกับตัวละครต่างๆนะครับ ซึ่งไอตัวบอสใหญ่เนี่ยที่เป็นตัวต้นเรื่องทุกอย่างเนี่ยคือตัวของบ o วเซอร์นะครับ ซึ่งบ o วเซอร์เนี่ย มันเป็นเต่าปะมันเป็นเต่าที่เป็น monster ด้วยประมาณนั้นใช่ไหมที่พ่นไฟได้นะครับครึ่งเต่าครึ่งมังกรผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยบ o วเซอร์เขาก็ยึดครองอาณาจักรต่างๆครับ แล้วก็เหลืออาณาจักรของ Princess Peach ไว้นะครับ เป็นอาณาจักรสุดท้ายนะไออาณาจักรนี้จะเป็นอาณาจักรเห็ดใช่ไหมครับ ที่มีพวก Toad นะครับ พวก mushroom เนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลย ทีนี้เนี่ยตัวของมาริโอนะครับก็เลยต้องทำภารกิจนะครับ เพื่อช่วยเหลือพี่ชายของเขานะครับลุยจิแล้วก็ช่วยเหลือตัวของ Princess Peach นะครับปกป้องเมืองของเขา อันนี้คือเรื่องราวหลักของหนังเรื่องนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยที่พูดไปก็ไม่ spoil หรอกนะ มาพูดถึง ตัว ของหนังกันดีกว่าว่ามันสนุกไหมนะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับรีวิว ต้องบอกว่ามัน entertain นะ มัน entertain ผมไม่อยากดูเลย แฟนผมลากไปดู ผมไม่ได้อยากดูอะไรซูเปอร์มาริโอเลย แต่ด้วยความที่เราอะโตมากับมาริโอใช่ไหมครับ เวอร์ชันแรกๆที่ผมเล่นก็คือเล่นใน
There's a huge universe out there
พวก ไอ้เครื่องเกม Nintendo ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ใน
with a lot of galaxies.
Game Boy ใช่ไหมแล้วก็โตขึ้นมาเราเล่น Mario Kart ด้วย
They're all counting on us.
เราเล่น Mario เกือบทุกเวอร์ชันที่มีบนโลกเนี่ย อย่าง Nintendo Switch ใช่ไหมครับ ก็จะมี Mario Party
No pressure.
ซึ่ง มันก็เห็นตัวละครต่างๆมา แต่มันก็ไม่ได้เข้าใจเนื้อเรื่องนะว่า อ๋อ คนนี้เป็นคนนี้เราแค่รู้ว่า Mario เนี่ย หน้าที่เขาคือต้องไปช่วยเจ้าหญิงพีชจากไอ้บ o วเซอร์ให้ได้นะครับ อันนี้คือหน้าที่หลักนะ อย่างตัวของ Donkey Kong เนี่ย ผมก็รู้จัก Donkey Kong มาจากเกมของ Donkey Kong เองนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีการผูกเรื่องยังไงมานะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องนี้ก็จะมีการ introduce ตัวละครต่างๆ มาเยอะมากนะครับ จริงๆ ผมว่าถ้าเรื่องนี้ ทำกระแสออกมาดีแล้วได้เงินเยอะอย่างเงี้ยเขาอาจจะสร้างภาค 2 ภาค 3 ต่อก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น การ์ตูนอ่ะ มันเป็นแอนิเมชันสำหรับเด็กนะครับ มันเป็น คนดูได้ทุกเพศทุกวัยพูดงี้ดีกว่านะครับ เนื้อหามันไม่ได้มีอะไรรุนแรงมาก ทีนี้เนี่ย ต้องมาชื่นชมว่า พวก Easter egg ต่างๆ ที่เขาใส่มาเนี่ย มันค่อนข้างโอเค นะครับ มันจะมี reference ต่างๆ คือถ้าเราเล่นเกม Mario มาเราจะรู้ว่า อ๋อ ถ้ามันทำแบบนี้จะเป็นอย่างนี้ เข้าท่อเป็นอย่างนี้ หรือว่าเก็บเห็ดแล้วเป็นแบบนี้ แล้วเห็ดต่างๆ เป็นยังไง Mario เวอร์ชันต่างๆ ที่จะมีการเก็บ ที่เวลา power up อะครับ แล้วมันจะมีเป็น costume ต่างๆ เนี่ย มันก็มีใส่มานะครับ อันนี้ใน trailer ก็มีบอกอยู่แล้วนะ ซึ่งอันนี้ทำออกมาได้ดี แล้วเราดูไปเราก็รู้สึกว่า อ๋อ เฮ้ย ได้เลย มันเหมือนกับในเกมนี้เลยว่ะนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ออกมาโชว์ว่าเหมือนในเกมเหมือนในเกมอย่างเดียว มันก็เข้าไปกับเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือจุดอ่อนของมันด้วยเหมือนกัน คือพอมันใส่ Easter egg มาเยอะเหมือนกันมันเยอะมากใช่ไหมครับ มันรู้สึกว่า เหมือน มันยัดเยียดอ่ะ มันยัดเยียด Easter egg มากเกินไปหน่อยนะครับ แล้วเนื้อเรื่องอ่ะมันก็ weak มากนะครับ คือการ transition จากซีนหนึ่งไปซีนหนึ่งซีนหนึ่งไปซีนหนึ่งเนี่ย เรียกว่าถ้ามันทำ10 ครั้งเนี่ย คือ 5 ครั้งดี 5 ครั้งแย่ครับ คือ มันแบบสวิงขนาดนั้นเลยนะครับ ในเรื่องของ transition เรื่องของ เนื้อเรื่องว่ามัน make sense แค่ไหน ซึ่งเอาจริงๆ คนไปดูเรื่องนี้เขาก็ไม่ได้คาดหวังเนื้อเรื่องหรอก ผมว่านะครับ เขาก็ไปดูเอา entertain ซึ่ง entertain เนี่ยตอบโจทย์ ผมว่ามันเป็นเหตุผลว่าทำไมคะแนนรีวิวนะครับ มันถึงออกมาเป็นแบบนี้ เพราะว่าฝั่งของนักรีวิวเนี่ยให้ไปแค่ 53% เองนะครับ ก็คือ เป็นมะเขือเน่านะครับ แต่ทางฝั่งคนดูเนี่ยให้ไปถึง 96% เลย ก็คือคนดูเนี่ย entertain คนดูรู้สึกว่า มันดูแล้วมันเฮฮานะครับ ก็มีความรู้สึกอย่างนั้นได้ ในมุมของคนที่มาเป็นคนให้เสียงนะครับ ก็น่าสนใจนะ ตั้งแต่ตอนประกาศมาใช่ไหมครับ ที่ได้คริสแพทนะครับ มาเป็นมาริโอนะ ซึ่งคริสแพทนี่หลายๆคนน่าจะรู้จักเขาจาก หนังของ The Guardian of the Galaxy ใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นพระเอกหลักของเรานะครับ Star-Lord นะ ส่วน ตัวของ Princess Peach นะครับ ก็จะได้น้อง Anya Taylor-Joy นะครับ น้อง ATJ ของเรานะ ซึ่ง ผมว่าคนรู้จัก Anya Taylor-Joy น่าจะรู้จักมาจาก Queen Gambit เยอะนะครับ จริงๆ นางมีหนังมีซีรีส์อะไรหลายอย่าง แต่ว่า Queen Gambit นี่คือปังสุดนะครับ สองคนนี้ก็ มาแบกอยู่ แล้วก็พากย์เสียงคือทำได้ดีนะ เข้าถึง character ผมอะ เอาจริง ถ้าไม่ได้บอกว่าเนี่ยคือเสียงของ Chris Pratt อะก็แทบฟังไม่ออกนะครับ มันรู้สึกว่ามันคือมาริโอจริงๆนะครับ แล้วก็ Princess Peach ก็คือ Princess Peach จริงๆ ส่วน Bowser ก็จะได้ตัวของ Jack Black นะครับ ซึ่ง เขามาโชว์ skill การร้องเพลงนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ เฮ้ย คือมัน มันขโมยซีนนะ จริงๆมันร้องเพลงร้องแล้วร้องอีกนะครับ มันจะน่าจะเป็นจุดเด่นของเบลเซอร์ในภาคนี้นะครับ นอกจากความโหดของเขานะครับ ก็จะมีการร้องเพลงนะครับ เป็นแบบอย่างกับหนัง musical เลยประมาณนั้นนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากๆเนี่ย ก็คือตัวของคุณคีแกนไมเคิลคีนะครับ แต่คนก็น่าจะรู้จักเขาจากKey and Peele นะครับ เขาเป็น คนที่ ทำพวก เป็น skit นะครับเขาเรียกว่ายังไงมันเป็นเหมือน comedy สั้นๆนะครับที่เป็น Key and Peele นะเขาก็มาให้เสียงเป็นโทสนะครับ แล้วก็จะมีเซธโลแกนอีกนะครับ มีคุณเฟร็ดอาร์มิเซนนะ แล้วก็มีโอ้ยหลายคนเลย แต่หลักๆก็คือจะมี 3-4 คนนี้แหละคริสแพทอัญญาเทเลจอย แล้วก็แจ็คแบล็กนะครับ พูดถึงเรื่องภาพนะครับ อันนี้ผม list มาแต่ละอย่างนะ ต้องเรื่องภาพนี่ทำได้โอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอนิเมชันใช่ไหม ผมมีความรู้สึกว่า เหมือนเราดู ไอเกมอะครับ ในไม่ว่าเราจะเล่นในแพลตฟอร์มไหนที่เป็นปัจจุบันอะ PlayStation หรือว่าใน ตัวของ Nintendo Switch ใช่ไหมครับ ว่าเนี่ยภาพมันจะออกประมาณนี้แหละ ภาพแอนิเมชันมันจะประมาณนี้แหละ เหมือนเราดู cinematic ที่ขึ้นไปอยู่ บนโรงหนังใหญ่อะมันความรู้สึกมันอย่างนั้นเลยครับ เพราะว่าสีโทนสีทุกอย่างหน้าตาตัวละครทุกอย่างมันเป๊ะมากนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าคนชอบก็คือชอบ แต่ถ้าคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนเราเอาเกมมาฉายบนจอใหญ่เลยก็อาจจะรู้สึก ไม่ impress เท่าไหร่ไม่ประทับใจเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอีกมุมที่ผมคิดนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือเพลงประกอบนะครับ เพลงประกอบนี่ ค่อนข้างจะเอาใจเด็กหนวดนะครับ คือแปลกไหมมันเป็นแอนิเมชันที่เอามาให้เด็กดูปะที่แบบครอบครัวดูได้ทั้งหมดนะครับ ผมว่าเขาคงอยากให้ครอบครัวแบบเด็กๆดูแล้วก็ enjoy ไปกับว่าอ๋อมาริโอมันมีอย่างนี้มีตัวสัตว์ต่างๆ มีต้องต่อสู้มีกินเห็ดใช่ไหมครับ แต่คนที่เป็นแบบเป็นพ่อเป็นแม่เงี้ยเอาลูกไปดูด้วยก็ต้อง enjoy ไปด้วยอย่างเพลงอ่ะเพลงยุค 90 80 จ้านะครับ เพลงแบบ เก่าอ่ะเพลงเก่าทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เอามาประกอบ ซึ่งจริงๆมันให้ feel ได้มัน feel มันได้นะเพราะว่ามาริโอมันก็คือยุค 80 90 อยู่แล้วใช่ไหมมันก็ให้ feel ได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็โอเคผมค่อนข้างชอบเพลงประกอบแล้วมีเพลงประกอบบางอันเนี่ยที่มันตรงกับ character ของคริสแพรต จากหนังที่เขาแสดงเรื่องอื่นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่บอกว่ามันเพลงอะไร แต่พอผมดูแล้วแบบเฮ้ยอันนี้มันเพลงมาจากเรื่องนั้นนี่หว่านะครับ น่าจะเป็นแบบ Easter egg แบบเบาๆนะที่ใส่มานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นคลิปรีวิวนะ หลังจากที่ผมดูจบนะครับ ไม่มี spoil นะครับปลอด spoil เอาจริง spoil ไปก็ไม่มีผลอะไร เพราะว่ามันเป็นแอนิเมชันเด็กนะครับ เราพอจะเดาในเรื่องได้อยู่แล้วว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ เอาไปดูความ entertain ไปดูมุกตลกของมันดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ใครดูมาริโอมาแล้วนะครับ ก็ลองมา Comment ด้วยนะว่าคุณชอบไหมนะครับ ส่วนตัวคุณให้คะแนนเท่าไหร่ ผม IMDb เนี่ยให้ไป 7.5 นะครับ จากคนโหวตประมาณ 6,000 คน ส่วนผมเองเนี่ย ผมก็น่าจะให้ประมาณเนี่ยแหละครับ ประมาณ 7 ถึง 7.5 เพราะว่าผมไม่ได้รู้สึกว่าโหยออกมาแล้วซูเปอร์มาริโอมันเทพมาก ผมความรู้สึกผมอะผมชอบโซนิกมากกว่าอีกนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบอะแอนิเมชันที่ออกมาประมาณปี 2 ปีเนี่ย ผมรู้สึกว่าดูโซนิกแล้วผม มันเกินความคาดหวังนะครับโซนิกเป็นหนังที่เกินความคาดหวัง แล้วก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะไปดูด้วย ก็แฟนบังคับไปดู <laughs> เหตุการณ์เหมือนกันเลย แต่โซนิกผมประทับใจมากกว่า อันนี้ผมดูแล้วผมเฉยๆ แต่ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยเปลืองตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปดูได้นะ แล้วลองคะแนนให้คะแนนมาหน่อยนะครับ มา Comment กันหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิวต่อไปนะครับ มีรีวิวหนังรีวิวซีรีส์นะ หนังใหม่ชนโรงก็มีนะครับ หรือว่าซีรีส์ต่างๆ ทาง Netflix ทาง Prime Video ก็มีเหมือนกันนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะ หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆ มันก็จะได้ขึ้นไปที่หน้าฟีดของคุณนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดนะ เจอกันต่อไปคลิปหน้าครับ วันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ